สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ 27 มีนาคมนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า price exhausting นะครับ ก็คือการที่ราคาเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็มีการหมดแรงนะครับ แท่ง week เนี่ยจากเดิมที่เป็นแท่ง bullish หรือว่าเป็นแท่ง indecision bar นะครับ กลายเป็นแท่ง bearish นะครับ แท่งเทียนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงประมาณ 10 เหรียญนะฮะ ทีนี้สัปดาห์นี้นะครับ คาดการณ์เนี่ยก็ยังคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ในตัว weekly supply zone นะครับ หรือว่ามีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในกรอบเวลา day นะครับ กรอบเวลา day นะครับ คาดการณ์สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดโครงสร้าง Double Top ได้นะครับ ก็คือราคาเนี่ย อาจจะมีการปรับตัวลดลงไปนะครับ จากแนวปัจจุบันเนี่ยลงไปถึงประมาณ 1940 นะครับ ซึ่ง 1940 1930 เนี่ยก็จะทำให้เกิดโครงสร้าง Double Top นะครับ ก็คือมีการ break out มาเมื่อวันที่ 17 นะครับ แล้วขึ้นไปแถว 2010 นะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งวันที่ 22 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ เกิดเป็นโครงสร้างนะครับ ซึ่งอาจจะแปรเปลี่ยนเป็น Double Top ได้นะครับ เราไปดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงบ้างนะครับ สำหรับ 4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยผมให้สังเกตนะครับว่าจุดที่ราคาอาจจะทำ equal high นะครับ หรือว่า EQH ซึ่งมันจะทำให้เกิดตัว bearish divergence นะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาขึ้นไปถึงประมาณ 2003 เกิด divergence ในกรอบเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็เกิด divergence ในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ปรับตัวลดลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1,974 นะครับ ก็ท่านที่เป็นสาย swing trade นะครับ น่าจะได้เข้าเทรดกันมาจากแถว high เลยนะครับ แถว 2,200 2,300 นะครับ ก็ราคาปรับตัวลดลงมานะครับ โดยปัจจุบันเนี่ย 28 เหรียญครับ เกือบ 30 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในโครงสร้างมันนะครับ ก็โครงสร้างเนี่ยปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีเส้น speed line รองรับอยู่นะครับ เส้นประตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะลงมาทดสอบเส้นแนวรับ speed line นะครับ ซึ่งมันอาจจะสอดคล้องกับตัว support resistance flip นะครับ แถว 1965 แล้วอาจจะมีการเด้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดการณ์ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตัวเส้นประสีน้ำเงินเนี่ยจะรองรับราคานะครับทำให้เกิดการเด้งนะครับ การเด้งเนี่ยอาจจะทำให้เด้งกลับไปแถว high เดิมนะครับ หรือว่ากลับไปเด้งแถว 1885 เพื่อลงต่อ แบบนี้ ได้นะครับ ทีนี้การเทรดในวันนี้นะครับ เราก็จะโฟกัสนะครับ โฟกัสใน กรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงวันนี้นะครับ ก็ผมจะโฟกัสไปที่การเทรด sell เป็นหลักนะครับ ถ้าเราดูตัว pivot นะครับ แนวรับต้าน ปัจจุบันนี้นะครับมันจะมี pivot ของเมื่อวันศุกร์นะครับ 1887 แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็วันนี้ pivot อยู่ 1985 นะครับ ถ้าราคาลงมาแถว 1965 นะครับ ซึ่งเป็น support resistance flip อย่างที่บอกนะครับ หรือว่าเส้นปะเนี่ย ผมมองว่าราคามันจะเด้งนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่โฟกัสที่ buy นะครับ ท่านที่โฟกัส buy เราก็คงต้อง สังเกตนะครับโฟกัสแล้วก็เพื่อที่จะ buy ต่อตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะโฟกัสที่การ sell นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันยัง sell อยู่นะครับ ถือจากช่วงราคาที่ทำตัว EQH แถว 1 ชั่วโมงแถว 2002 นะครับ ลงมาถึงปัจจุบันนะครับ ทีนี้ถ้ามันลงมานะครับ อีกนิดนึงแถวแถว 1965 ก็จะแบ่งปิดนะครับ แล้วก็ตอนที่ราคานะครับ สมมุติว่าราคามันขึ้นไปแถว 1885 นะครับ ก็จะวางแผนเพื่อที่จะ short ลงมาอีกทีนะครับ แล้วก็ลุ้นว่าราคามันจะเบรกตัวเส้นปะสีน้ำเงินลงมาได้หรือเปล่านะครับ สำหรับถ้าเรา short จาก 1885 ลงมาเนี่ย ตัว Target เนี่ยก็จะมองไว้แถว 1940 นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้าง Double Top แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดโครงสร้าง Double Top แบบนี้นะครับ เราสามารถมองยาวๆนะฮะลงมา แถวในระดับราคา 1,880 หรือต่ำกว่าได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องรอ confirm ก่อนนะครับ ตอนนี้มันเบรกเส้นปะเส้นสีแดงมาเส้นหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมันหลุดมาครั้งแรกนะครับ กลับไปทดสอบ high แถว 2003 แล้วก็ปรับตัวลดลงมานะครับ ตอนนี้ยังมีเส้น speed line สีน้ำเงินรองรับอยู่อีกทีนะครับ ซึ่งมันก็อาจนะครับ ต้องบอกว่ามันก็อาจจะเป็นตัวรองรับราคา ดันราคากลับขึ้นต่อได้นะครับ เพราะว่ามันยังเป็นเพนขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว low ของมันเนี่ยยังยกสูงขึ้นอยู่นะครับ แม้ว่า high มันจะเท่าเดิมนะครับ มันก็อาจจะเป็นการ build up ราคาขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ ยก low ขึ้นมานะครับ equal high นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้นะครับ รับอยู่แล้วสามารถเบรก 1885 มันก็จะกลับไปทดสอบแถว 2003 หรือว่า 2010 อีกทีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เราต้องดูว่ามันจะเกิดโครงสร้างที่เป็นการ stop hunt นะครับ หรือว่าวิ่งไปสัก 2020 แล้วก็กดลงอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโดยรวมผมจะมี bias เป็น bias sell หรือครับ หรือว่า bias ในการ short นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ Broker Eightcap นะครับ Broker มาตรฐานออสเตรเลียนะครับ ได้รับใบอนุญาตจาก ASIC ฝากเงินของลูกค้าไว้กับธนาคาร Tier 1 ของออสเตรเลียนะครับ ให้บริการในกว่า 150 ประเทศทั่วโลก แล้วก็อยู่คู่กับเทรดเดอร์มามากกว่า 13 ปีนะครับ สามารถเทรดได้ทั้ง MT4 MT5 และ TradingView นะครับ ท่านที่สนใจสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับ Broker Eightcap ได้ที่ Caption นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อนะครับไปที่เบอร์โทรนะครับ หรือว่า Line แอดบริเวณด้านล่างนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ